ถอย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 
วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด วันนี้พวกเราตะนาวศรีและสมาชิกอีก สิบ กว่าคน นี่พี่หน่วยครับ
สวัสดีครับผม
ดำ
สวัสดีครับ
พี่ตองครับ วันนี้พี่สมชายมาด้วยนะครับ วันนั้นไม่ได้ไปครับ บี้ครับ บี้มานะครับ รอนครับ น้อยครับ ลีนครับ คุณพี่เน่ครับ มาครับ เก่งครับ มาไหมครับ
มาครับ
อ้าวครับผม ตัวผมก็มาครับ อ้าววันนี้เดี๋ยวเราจะทำ
ว่าไงพี่เก่ง
ตอนนี้เรือกำลังออกจากไอ้แพขนานยนต์นะครับ เพื่อมุ่งไปสู่ที่ตรงนู้นน่ะนั่นน่ะแพที่เราจะเล่นดนตรีกันที่ ศรีสวัสดิ์ฟากนู้นจะเป็นศรีสวัสดิ์นะครับ ฟากนู้นจะเป็นศรีสวัสดิ์ จะเป็นศรีสวัสดิ์นี่จะเป็นเกาะซึ่งมีน้ำล้อมรอบ เวลาเขาจะก่อสร้างกันเขาก็ ต้องเนี่ยต้องเอารถขึ้นเรือนี่แหละครับ เนี่ยนี่คือเรือบรรทุกรถ ที่จะไปก่อสร้างที่ฝั่งทางศรีสวัสดิ์นะครับ ทางฝั่งนู้น ทางฝั่งนู้นก็จะเป็นอำเภอศรีสวัสดิ์ซึ่งเป็นอำเภอที่ เป็นเกาะอยู่ของกาญจนบุรี ตอนนี้เรือกำลังแล่นอยู่นะครับ อากาศกำลังดีครับ ไม่ ไม่หนาวมาก เย็นสบายพอดี ดำอากาศดีไหมครับตอนนี้
อากาศดีครับ
ครับผม
เย็นสบาย
รู้สึกโล่งโล่งโล่งไหมครับ
โอ้ยวิววิวครับวิววิว
วิววิวนะครับ
ปลากระโดด
ปลากระโดดครับเก่ง ได้เตรียมตัวมาป่ะครับ เรื่องปลาเลย
ก็ผมเตรียมการมาดีฮะ
ลักษณะว่าเราจะสู้กับมันได้ไหมครับ
ต้องลองดูสักตั้งครับ
อ่าครับผม
ชั่วโมงนั้นมันไม่ตาย
พี่เน็กคุ้นเคยใช่ไหมครับกับที่นี่
ครับที่นี่ประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตครับ
ครับผมครับผม ต้องจำไว้ตลอดใช่ไหมครับ
ครับ
คุณลินมามาครั้งแรกใช่ไหมครับเนี่ย
ครั้งแรกในชีวิตครับ
ดีดีไหมครับ
สุดยอดมากครับ
ครับผม
โอ้โห
น้อยดูดีไหมครับ คุณน้อย
ดูดีครับโอ้กำลังเท่ครับ
อ๋อเดี๋ยวผมดูนี่คุณนี่พระอาทิตย์จะตกคนหลังคุณน้อยนะครับ ตอนนี้
ครับผมใช่ผมอยู่สูงสุดครับ
รู้สึกดีใจไหมครับ
ดีใจครับ
ครับผมคนนี้นักเมานะครับ
เออยังไม่เอาเมาแน่ครับ
ครับผมลองดูดีไหมครับ
เมาไหมครับ
มากเลยวิวสวยมากๆเลย
เหรอครับ รู้สึกไงที่ที่ที่ได้มาเจออย่างนี้
อ๋อตื่นเต้นตั้งแต่เช้าแล้วครับ
เออไม่ใช่แค่คุณรอนนะครับ กูก็ด้วยครับเพิ่งเพิ่งมาครั้งแรกครับ บี้บี้รู้สึกดีไหมครับอากาศดีไหมครับ
หิวข้าวครับ
โอ้หิวข้าวโอ้โหคุณไม่คิดถึงหาอะไรเลยครับ คุณไม่ดูวิวเหรอครับ พี่สมชายมาครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ ตอนนี้
ที่สองครับ
ครั้งที่สองนะครับ แล้วทำไมถึงไม่บอกคุณนี้ให้มันตรงกับเส้นทางล่ะครับ
พี่ชายครั้งแรกคุณมาใครครับ
เชี่ยวไปกับผมที่ลง
เด็ก
เอาคุณแย้งใช่ไหมครับนี่คุณแย้งใช่ไหมครับ
ผมสงสัยครับว่าทำไมเป็นครั้งที่สองว่าทุกคนเขา
คุณต่องมาครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
มาครั้งที่ศูนย์ครับ
ครั้งที่ศูนย์หาเลยเนี่ยครั้งแรก คิดถึงพ่อนะครับ อย่าลืมโทรไปบอกพ่อนะครับ ว่าให้เปิดน้ำให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวน้ำถ่วมมันจะแห้งนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ อากาศดีจริงๆครับ ท่านพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับต้องพ่อแม่ผมพ่อแม่เก่งพ่อแม่สองพ่อแม่ของทุกคน